ทำไมนั่งอย่างนั้นนะ เออ ควบคุมการประปาเหรอคะ อ๋อ ควบคุมการประปา ฟู ฟูเอ้ย ฟูฟู เออ จะตกจะตกระวัง แล้วที่ให้นั่งตั้งเยอะตั้งแยะไม่นั่ง อืม อืมไอ้พุงโล พี่คั่วกิ้ง คั่วกิ้ง มึงนอนสบายนะพุงโลนะ ฮะ เออเหอะ นั่งจะหลับอยู่แล้ว แล้วทำไมไม่ไปนอนให้มันดีๆล่ะ มันก็หมิ่นเหม่มที่จะตกไหม ถ้าตกนี่ลงในกระมังน้ำนี่ฮือเออ งามไส้เลยแหละ ฟู ฟู เออ